ครับป่าตองไฟไนท์นัดฉลองต้นปีใหม่นะครับประจำวันพฤหัสบดีที่ สอง มกราคมคู่แรกของรายการถ่ายทอดสดทางช่อง ห้า เปลี่ยนเวลามาถ่ายทอดตอนเวลา ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา นะครับก็ติดตามดูครับขวามือของผมน้องแนนซี่สันชัยภูมิกับน้องแอนสวนน้ำทานคีรีครับซ้อมมาเป็นไงลูก
เต็มที่ค่ะ
เต็มที่กี่วัน
สามสัปดาห์
สามสัปดาห์ก็เกือบเดือน
ค่ะ
นะครับเคยเห็นคู่ชกชกไหม
ใช่
เคยชกกันไหม
ไม่ค่ะ
ไม่เคยเราก็จะเอาลูกไหนชนะเขา
ก็ต้องลองดูบนเวที
แล้วเคยมาต่อยที่ป่าตองไหม
เคยค่ะ
กี่ครั้งแล้วลูก
หลายครั้งแล้วค่ะ
หลายครั้งแล้วเป็นไงบ้างส่วนมากชนะ
มีแพ้บ้างชนะ
มีแพ้บ้างชนะบ้าง นะครับแล้วเห็นคู่ชกชกนี่คิดว่าเขาเป็นมวยยังไงแล้วก็เราจะแก้ทางยังไง
อืมต้องรอดูอีกทีหนึ่งบนเวที
อ่ามั่นใจมากน้อยแค่ไหน
ก็ จะทำให้ดีดีที่สุด
อ่าไม่ค่อยมั่นใจเลยในตอนนี้
<laughs>
<laughs> เป็นคนที่ไหนนี่ลูก
สุราษฎร์ค่ะ
สุราษฎร์ธานีขอกำลังใจชาวสุราษฎร์หน่อย
ขอขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้หนุ่ยด้วยนะคะ
อ่าไปนี้เต็มที่นะครับอ่าส่วนน้องแอนเป็นไงบ้างลูกลดน้ำหนัก <laughs> ลดน้ำหนักแล้วยังไม่สดชื่นเลยดูหน้าตา
ลดน้ำหนักค่ะ
เคยมาต่อยที่นี่กี่ครั้งแล้วเนี่ย
ประมาณสามสี่ครั้งค่ะ
สามสี่ครั้งเป็นไงบ้างลูกสามสี่ครั้ง
ก็ส่วนใหญ่จะแพ้แบบเฉียดฉิวค่ะ
อ้าวแพ้แบบเฉียดฉิวครั้งนี้ครั้งนี้จะแพ้แบบเฉียดฉิวอีกหรือเปล่า
<laughs> น่าจะไม่ค่ะ
แล้วเคยเห็นคู่ชกชกไหม
เคยเคยเห็นอยู่บ้างค่ะ
แล้วเป็นไงจะเอาลูกไหนชนะเขา
ก็น่าจะลูกหนักลูกแข็งแรงค่ะ
ลูกแข็งแรงเดี๋ยวเขาว่างั้นเนี่ย <laughs> แล้ว เป็นคนที่ไหนเนี่ย
คนกระบี่ค่ะ
กระบี่ขอกำลังใจชาวกระบี่หน่อย
ก็ฝากชาวกระบี่เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
อ่าแล้วครับตอนนี้น้ำหนักเป็นไง
น้ำหนักเอ่อลดปกติแล้วค่ะลดได้แล้วค่ะ
ปกติลดได้แล้วนะโอเคเอาละครับคืนนี้ติดตามชมทางช่องห้าครับคู่แรกของรายการครับ